ขอพระคุณจงละธุระ พระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอนช่วยระงับอธิกรณ์ และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในอารามโดยสมควร จงเจริญสุขสวัสดิ์ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบัน พระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นักเรียนอายุ 22 ปี พรรษา 1 วัดโมลีโลการาม สำนักเรียนวัดโมลีโลการาม จังหวัดกรุงเทพมหานคร สอบได้เปรียญธรรม 8 ประโยค พุทธศักราช 2567 จึงให้ประกาศนียบัตรนี้ ไว้เป็นสำคัญ ขอให้เจริญในธรรมเป็นนิจเทอญให้ไว้ณวันที่ 20 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567
ตั้งครั้งแรกนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2500 นะครับซึ่งมี ผู้คณะผู้ก่อตั้งนะครับคือคุณรัตนแสงศึกษากรข้าราชการบำนาญอดีต ผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคามสมัยนั้น ส่วนนายกยุวพุทธิกสมาคมเรียนเชิญคุณพ่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ไมตรีจันทราประดิษฐ์นะครับนายกยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดมหาสารคาม นะครับสำหรับยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดมหาสารคามนั้นก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2512 นะครับมี นายอำนวยอินทภูตินายวิสารศิวารักษ์นายจารึกสุวพานิชนายชื่นใจวรามิตรนายสำเร็จพิมพาภัย น้องๆนักเรียนกราบพร้อมกันก่อนกราบแบบ เป็นจังคประดิษฐ์ หันหลังไม่เป็นไรทีสี่สาว กราบอัญชลี วันทาอภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท กันอิเมนาสังกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มายัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอามะพันเต เคารพเดชพระคุณด้วยความเคารพและคณะสงฆ์ที่ท่านหลวงพ่อพระครูพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสารคามมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามคณะสงฆ์ทุกรูปตอนนี้ขอแนะนำองค์แสดงธรรมคือท่านพระมหากพงศ์
สันติ หาสันตา ปราชันทาชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัสสัง จึงบังคม ช่วยบาทพระสัมมา ผู้แสดง พระสัจธรรม เทศนา และวาที
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุโข ปัณฑิโตนามา ติ วัดขุนพรหมดำริ ได้ร่วมกับพุทธสมาคมและยุวพุทธิกสมาคม จังหวัดมหาสารคาม ร่วมกันประกอบพิธี จัดโครงการแสดงพระธรรมเทศนา ขึ้นในระหว่างพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 ทราบว่าการเทศ การแสดงพระธรรมเทศนาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 9 แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่วัดมหาชัยพระอารามหลวง วัดขุนพรหมดำริแห่งนี้ ได้นำพาคณะสงฆ์และญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้จัดการอย่างนี้ เรื่อยมาโดยลำดับ แล้วก็ฝ่ายคฤหัสถ์พุทธศาสนิกชนญาติโยมทั้งหลาย ในสมาคมแห่งนี้ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดการบำเพ็ญกุศลฟังพระธรรมเทศนา ดังจะปรารภไปในข้างหน้านี้ แล้วก็ส่วนเจ้าภาพหลักผู้จัดการแสดงพระธรรมเทศนา อันถือว่าเป็นเจ้าภาพหลัก ก็คือพุทธสมาคมและยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไมตรีจันดาประดิษฐ์ นายกยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดมหาสารคามเป็นต้นเป็นประธาน คือท่านพระมหารัฐภูมิ รัตนรังสี แต่คนชอบเรียกท่านว่ารัฐภูมิ อาตมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าชื่อรัฐภูมิได้มาอย่างไร แต่ถามท่านแล้วว่าท่านว่าท่านเกิดวันรัฐธรรมนูญ วันที่ 10 ธันวาคม ถามว่าทำไมท่านจึงชื่อว่ารัฐภูมิ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันรัฐธรรมนูญ พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร ดังที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศ ข้อความพระบรมราชโองการ บวชเป็นสามเณรด้วยกันตั้งแต่ปี 2542 แล้วก็เรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาชั้นมัธยมศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 1 2 3 4 5 6 จบมัธยม 6 พร้อมกัน แต่ท่านเกรดเฉลี่ยน้อยกว่าอาตมา อันนี้ก็ต้องคุยหน่อยเพราะอาตมาจับไมค์